บรรยากาศที่หัวเรือนะครับ ก็มีทั้งสระน้ำนะครับ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันนะครับ
มีสระน้ำเด็กสระน้ำผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็โอ้โห ใหญ่มโหฬารมากครับ อ่า แล้วก็มีเครื่องเล่นหลายอย่างเลย เช่น ซูโกนะครับ อ่า ใครอยากจะเล่นก็ฟรีนะครับ ฟรี สำหรับติดติดติดทริปท่องเที่ยวนี้นะครับ เดี๋ยวพาจะพาไปดูนะครับ ในโซนของอ่าเครื่องเล่นบนดาดฟ้านะครับ โอ้โหลมแรงมาก นะครับ แล้วที่สำคัญคือโอ้โห บรรยากาศดีๆนะครับ นั่นแหละครับ มีสระน้ำอีก นะครับ
ความยาวนะครับสามร้อยเมตรนะครับ
อันนี้เรือก็ใกล้จะออกแล้วครับ โอ้โห นี่อยู่ดาดฟ้าเลย นะครับ ยอดจริงๆนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปอีกชั้นนึงก็ได้ครับ ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง นะครับ โอ้เสียวมากนะครับ อันนี้ โอ้โห แบบใหญ่โตมโหฬารมากเลย นี่อยู่ดาดฟ้าเลย ชั้นสูงสุดเลย ลองขึ้นไปดูนะครับ
安全视频中将展示的步骤进行操作。
นี่ไงครับ
同时，所有宾客现在请立即回到
เสียวครับเสียว
然后打开您房间电视的二频道，观看我们的安全视频。
然后明天要去船跑浪去，这咱跑船位了。我那个也也去挂了啊。
ก็ผู้คนก็มาเดินเล่นข้างล่างนะครับ แล้วก็ โอ้ถ้าใครติดทริปท่องเที่ยวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่อลังการมาก นี่อยู่หัวเรือสุดเลยนะครับ ยังเดินไปไม่สุดนะครับ เดี๋ยวค่อยๆถ่ายทำไปแล้วก็จะถ่ายทำเป็นระยะระยะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ พรุ่งนี้ยังมีอีกเต็มวันเลยนะครับ อีกเต็มลักเลยก็ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไว้ให้เยอะๆเลยนะครับ ครับทีมงานหนึ่งห้าแปดครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายส่งไปให้นะครับ ขอบคุณมากครับ ทีมงาน เจ ซี ทุกท่านนะครับ ติดทริปท่องเที่ยวไปกับจอยคอยนะครับ กินหรูอยู่สบาย นะครับ โอกาสดีๆอยู่ในมือท่านแล้ว ท่านทำท่านก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เร่งๆ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ครับ สวัสดีครับ